เอ และนี่คือ League of Legends Newbie Corner นะครับผม เราจะมาทำการแนะนำเกี่ยวกับสไตล์การเล่นในรูปแบบที่เรียกว่านักเวทนะครับ หรือว่าที่เพื่อนๆเรียกว่าเมจนั่นเอง ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเล่นนักเวทที่ รักษาเลนตรงกลางหรือที่เรียกว่าเมจ mid นะครับผม นักเวทเนี่ยเป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตค่อนข้างน้อย แล้วก็ปกติแล้วจะมี damage ค่อนข้างน้อยนะครับ เว้นแต่ว่านักเวทบางตัวเนี่ยมี damage พื้นฐานค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง Twisted Fate มีความสามารถในการทำ damage ที่รุนแรงได้จากการสร้าง damage ธรรมดาร่วมด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ย นักเวทที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง สำคัญเลยก็คือต้องกดนักเวทที่อยู่ตรงกลางของศัตรูให้ได้ พยายามรักษา tower ให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้นานที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า tower ตรงนี้เนี่ยพังไปแล้วเราก็ สำหรับนักเวท ที่อยู่ตรงกลางแล้วค่อนข้างจะเป็นความเสียหายค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเลนอื่นเนี่ยจะสามารถถูก gank ได้อย่างง่ายดาย ในการเล่น Twisted Fate ตรงเลนกลางนะครับ ผมแนะนำให้อัพ Pick a Card ขึ้นมาก่อนนะครับหนึ่งเลเวล เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ในการจั่วไพ่ ซึ่ง skill สองของ Twisted Fate เนี่ยจะทำให้คุณสุ่มไพ่หนึ่งในสามใบขึ้นมา ซึ่งจะทำการเรียงไพ่ไปเรื่อยๆ ได้แก่ไพ่ใบสีแดงจะโจมตีและ slow เป้าหมายนะครับ พร้อมมาทำ damage ได้อย่างรุนแรง ไพ่สีเหลืองจะเป็นการ stun เป้าหมาย ซึ่งมีประโยชน์มากในการบวกกับฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ไพ่ใบที่สามจะเป็นไพ่สำหรับการฟื้น mana นะครับทำให้ Twisted Fate เนี่ย มี mana ในการใช้งานได้เรื่อยๆนะครับผม
Always on the run.
หน้าที่หลักๆเลยเมื่อปะทะกับตัวละครที่อยู่ตรงกลางพยายามรักษาระยะครับ หน้าที่หลักของ mage ก็คือไม่ใช่การเข้าไปคลุกฝุ่นตะลุมบอนครับ แต่เป็นการรักษาระยะ
Hold it.
เพื่อทำการจู่โจมแล้วก็ยิงตีฟรีไปเรื่อยๆนะครับ
Deal.
เมื่อว่างก็นั่งจั่วครับ จั่วแล้วก็ปา แล้วก็พยายามลัดคีปไปได้เยอะที่สุดควบคุมเลน
Mind if I do?
เมื่อมานาหมดก็ให้จั่วไพ่ใบสีฟ้าขึ้นมา ใช้ skill หนึ่งในการ harass เป้าหมายพร้อมกับโจมตี ระหว่างนี้ก็จั่วไพ่แล้วก็โจมตีไปด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็พยายามเช็ค minimap ว่ามีฝ่ายตรงข้ามอยู่ประจำเลนครบหรือเปล่า ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ประจำประจำเลนครบ ก็แสดงว่ายังไม่โดน gank นะครับ แต่ถ้าเกิดกังวลอยู่กับการถูก gank คุณก็สามารถที่จะใช้วอร์ดปักได้ Combo Twisted Fate เล่นง่ายๆครับ ใช้แค่ การจั่วไพ่แล้วก็การเขวี้ยงไพ่ เป็นปกติธรรมดา
I reckon.
mana หมดคุณก็พยายามจั่วไพ่ใบสีฟ้าขึ้นมา คุณก็จะได้รับการรี mana แล้วครับผม
I'm one of a kind.
งานหลักๆของ Twisted Fate คือการคุมเลนครับ คุมเลน ดึงระยะ ถ้าเป้าหมายยังไม่หยุดตาม คุณก็เอา damage ยัดใส่มันเข้าไป
Card.
Spell ที่ผมแนะนำจริงๆแล้วควรจะเป็น Flash กับ Ignite นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมเอา spell มาผิดตั้งแต่แรกก็เลยมีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเป็น roaming ไปแล้วกัน roaming support roaming mage มันก็ไม่เชิง support หรอกครับ ขออภัยที่เรียกผิด โรมมิ่งเพื่อที่จะไล่ฆ่าได้ เพราะว่า skill ultimate ของ Twisted Fate มีความสามารถในการ ไปโผล่จุดไหนก็ได้ของ map นะครับ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งยวด
Don't mind if I do. Blood red.
นะครับผมต้องทำการกลับฐานก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอเทมที่เหมาะสำหรับ Twisted Fate หรือว่าตัวละครที่เป็น mage ที่เราจะเล่นเนี่ย เหมาะกับไอเทมอะไรบ้าง จริงอยู่ที่ว่าในไอเทมแนะนำครับ เขาจะแนะนำไอเทมมาให้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าทีนี้เนี่ยในการเล่นของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องออกของไอเทมตามที่เขาแนะนำก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของ Twisted Fate เนี่ยเป็น mage ที่มีพลังโจมตีพื้นฐานค่อนข้างรุนแรง ไอเทมชิ้นแรกที่ผมแนะนำให้ออกจะเป็น Sheen นะครับ เพื่อเพิ่ม max mana แล้วก็เพิ่มความสามารถในการโจมตีปกติให้รุนแรงยิ่งขึ้น จากนั้นทำการซื้อ Boot of Speed แล้วก็ Potion ตามที่เห็นสมควรครับ เพื่อที่ว่าจะอยู่ในเลนให้ได้นานที่สุด แล้วก็กดดันศัตรูให้ได้นานที่สุดนะครับผม เอาละด้วยความที่ว่าเรามี spell teleport มา งานก็จะง่ายขึ้น
Just luck of the draw. It's my Day. I got this.
เห็นไหมครับว่าพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยทีเดียว แต่คุณก็สามารถที่จะไปเน้นพลังเวทเพียวๆเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวละครมันก็จะโจมตีด้วย skill แรงอย่างเดียว แต่ว่าอย่างอื่นมันก็โอเคนะผมว่า
I never bluff. Looking good. Just the luck of the draw.
ไอเทมสำหรับ Twisted Fate ที่ผมแนะนำนะครับ จะขออนุญาตวับกับฐานนิดนึง ในกรณีที่คุณต้องการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ผมแนะนำหลังจากที่ว่าออกชินมาแล้วเนี่ย ให้คุณทำ Lich Bane สำหรับเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้รุนแรงยิ่งขึ้นไปพร้อมกับบวกความสามารถในการวิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่ว่าคุณสามารถเก็บตังค์ได้เยอะมากในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ผมแนะนำให้ทำ Randuin's Echo ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังให้คุณเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก และที่สำคัญคือโจมตีแล้วเนี่ยมันกระเด้งไปยังเป้าหมายที่ใกล้เคียงอีกสี่เป้าหมายด้วยความสามารถพลังเวทหนึ่งร้อยบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงมาก ในกรณีที่คุณต้องการไอเทมสำหรับ regen mana นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Melonomicon นะครับสำหรับการ regen mana แล้วก็พลังเวทค่อนข้างเพิ่มค่อนข้างเยอะพอสมควร ที่สำคัญมีเอฟเฟกต์พื้นฐานก็คือหลังจากที่ศัตรูพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า สี่สิบ เนี่ย อัตราการ regen พลังชีวิตของเขาจะลดลงนะครับ ครึ่งหนึ่ง ซึ่งเหมาะมากสำหรับพวกที่มีความสามารถในการ regen เยอะๆ อย่างเช่น มุนโดนะครับผม หรือว่านิดาลีเวลาปะทะกันครับ อย่างในกรณีที่ว่าสู้กับนิดาลีเนี่ย ถ้าเกิดว่านิดาลีพลังเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ย เธอจะ heal แล้วการ heal ของเธอเนี่ย ถ้าพลังเวทเธอเยอะเนี่ย ค่อนข้างจะ heal ได้อย่างรุนแรง ดังนั้นเนี่ย การที่ใช้ไอเทมสำหรับ regen เป็นเมโลโลนิคอนเนี่ย เหมาะแก่การที่ว่าจะใช้โจมตีพวกนักเวทที่มีความสามารถ regen หรือ mage bruiser หรือนักเวทที่มีความสามารถในการทนทานรับ damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความสามารถในการ regen สูงๆ อย่างเช่นมอลไคมุนโด แล้วก็ mage ที่มีความสามารถในการ regen อย่างโซน่า หรือนิดาลีนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ Locus Gaming ก็ Locus เอฟ ซี เอ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ